สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันโค้ชปลื้มมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ อีกหนึ่งความลับนะคะที่อยากจะมาบอกในวันนี้นะคะก็คือเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดนะคะสิ่งที่เราคิดและเชื่อมันจะกลายเป็นความจริงในชีวิตเรานะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยดังนั้นเราต้องควบคุมความคิด แล้วก็เช็คความคิดความรู้สึกนะคะหรือว่าสิ่งที่เราเชื่อบ่อยๆนะคะว่าความเชื่อของเราเป็นไปในทิศทางใดนะคะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองหรือไม่นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นสาเหตุหลักสำคัญเลยในการที่เราใช้กฎแรงดึงดูดไม่ประสบความสำเร็จนะคะนั่นก็คือความสัมพันธ์ ทัศนคติของเรานะคะหรือความรู้สึกของเราความสัมพันธ์ของเราทั้งกับตัวเราเองและผู้อื่นนั้นมีผลอย่างยิ่งนะคะในการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูด แน่นอนนะคะชีวิตเราทุกคนเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราพบเจอไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็ก ในเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราผ่านมาตลอดชีวิตนะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจกระทบจิตใจเรากระทบความรู้สึกเรา สิ่งเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ บางครั้งเราต้องกลับไปทำความเข้าใจใหม่ เพื่อให้เราได้เข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ ให้เราเข้าใจและตีความไปได้เลยนะคะว่า ความจริงนะคะก็คือที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บางครั้งนะคะมันมีเหตุผลของมัน และไม่ใช่หน้าที่อะไรของเรานะคะที่จะไปยึดเอา ความรู้สึกตรงนั้นนะคะที่ทำให้เราเสียใจกระทบจิตใจเราหรือเป็นทุกข์นะคะ เราจะเอามันมาอยู่ในชีวิตเราตลอดเวลาหรือตลอดไปแล้วมีความเชื่อแบบนี้แล้วทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะนึกถึงทีไรคิดขึ้นมาทีไรหรือจดจำได้นะคะก็ยังมีความรู้สึกเช่นนั้นอยู่นะคะถ้าเราเป็นในลักษณะนี้นะคะหน้าที่เรานะคะให้เราตีความใหม่นะคะแล้วให้เราสร้างความเชื่อใหม่ให้กับตัวเอง วันนี้นะคะนอกจากเราจะต้องนะคะ หันกลับมามองนะคะในเรื่องของการที่เรามีความเชื่อนะคะเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่าง อาจจะ ไม่มีใครที่จะตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะคะแต่มันกระทบจิตใจเรานะคะหน้าที่เรานะคะให้เราเชื่อว่าเราเป็นที่รัก นะคะเราเป็นที่รักของใครบางคนเสมอ นะคะและที่สำคัญเราสามารถที่จะรักตัวเองได้ เราสามารถที่จะรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เรามีต่อตัวเอง มันจะส่งผลกับความสัมพันธ์ที่เราจะมีกับคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับคนอื่นจะดีขึ้นต่อเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับตัวเอง ตัวเราเองเนี่ยค่ะนะคะ มีความสัมพันธ์กับตัวเองได้ดีก่อน ดังนั้นจงมองเห็นคุณค่าของตัวเอง จงรักตัวเองนะคะ แล้วก็มีความเชื่อว่าคุณเป็นที่รักของใครบางคนเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นคุณคู่ควรคุณเป็นที่รักนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องให้อภัยกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ให้อภัยกับทุกๆคนนะคะ เพราะแน่นอนนะคะ ทุกคนมีเหตุผลนะคะ และที่สำคัญไม่มีใครที่ไม่มีเจตนาดีแม้แต่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้อภัย รวมทั้งเราต้องให้อภัยตัวเองด้วย หลายครั้งที่เราอาจจะเคยทำผิดพลาดนะคะ หรือเราอยากจะแก้ตัว หรือเรารู้สึกว่าเราก็เคยทำผิดพลาดมาเช่นเดียวกัน อดีตก็คืออดีตนะคะ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ในบางสิ่งบางอย่าง เราให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัยกับผู้คนนะคะ ที่สร้างหรือทำเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มีอิทธิพลกับเรา หน้าที่เรานะคะ วันนี้เราต้องเข้าใจว่าทุกคนนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นนอกจากเจตนาดี อย่างน้อยๆเขาก็เจตนาดีกับตัวเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ รักตัวเอง ดังนั้นเราต้องกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ฝึกให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองและผู้อื่นนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็อย่างที่บอกสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเชื่อ มันจะกลายเป็นความจริงในชีวิตเราทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความเชื่อและความคิดเรานะคะ ขอจงให้คิดว่านะคะ เราเป็นที่รัก เรามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเราเกิดมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ แล้วความสำเร็จนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างง่ายดาย ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ